ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของข้าวกข85กับจัสมินเนี่ย จะลงพันธุ์ไหนดีนะครับช่วงกันยาไปแล้วก็มันจะไปชนหนาวนะครับแต่ว่าก็ยังไม่หนาวจัดนะครับ จะมีให้เลือกก่อนนะครับตอนนี้มี85กับจัสมินซึ่งปีนี้ก็จะ รู้สึกจะมาแรงครับจัสมินก็จะมีทั้งจัสมิน20แล้วก็จัสมินเบอร์5นะครับ นี่เป็นข้าวนุ่มนะครับ ดูตัว85นะครับ85ก็คุณสมบัติทนหนาวเหมือนกันแล้วก็ให้ผลผลิตสูงเหมือนกันนะครับ ถ้าช่วงหนาวเนี่ยต้องจัสมินกับ85แล้วก็หลายเบอร์ครับแต่ว่าจะมาพูดถึง2เบอร์2,000นี้ก่อน ซึ่งช่วงหนาวเนี่ยถ้าหนาวไม่มากนะครับ จะให้ผลผลิตสูง มาดูตัว85นะครับ85นี่มาดูประวัติพันธุ์ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาพูดถึงเรื่องประสบการณ์ของชาวนากันนะครับ ตัว85ก็คือเป็นข้าวเจ้าไม่ไวแสงนะครับก็คือปลูกได้ทั้งนาปีและก็นาปรัง ความสูงของต้นคืออยู่ที่104เซนติเมตรก็ตั้งลำต้นแข็งใบสีเขียวเข้มใบธงตั้งนะครับอายุการเก็บเกี่ยวนะครับตัวนี้ อยู่ประมาณ115ถึง120วันนะครับ ตัวนี้ผลผลิต โดยเฉลี่ยก็คือ862กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แต่ก็เคยได้ทำสูงสุดก็คือเกินนาเหมือนกัน1ตันกว่านะครับตัวนี้ เมล็ดเรียวยาว ข้าวเปลือกสีฟางนะครับ อะมิโลสนี่สูงก็คือเป็นข้าวแข็งเอง ลักษณะเด่นก็คือให้ผลผลิตสูงนะครับตัว85แล้วก็ต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและก็โรคไหม้ทนต่อสภาพอากาศเย็นหนาวเย็นนะครับตัวนี้ พื้นที่ที่แนะนำก็คือชลประทานแล้วก็ พวกที่มีนาที่มีน้ำนะครับ เป็นคลองน้ำ ข้อควรระวังตัวนี้ก็คือค่อนข้างอ่อนแอต่อโรคขอบใบแห้งนะครับ นี่ก็คือลักษณะ ประจำของ85นะครับ ตัวนี้คุณสมบัติเด่นก็คือให้ผลผลิตสูงอยู่แล้วทนหนาวนะครับตัวนี้ ทีนี้เรามาดูจัสมินนะครับจัสมิน จะพูดถึงจัสมิน20ก่อนนะครับ จัสมิน20นี่ จาก เรียกว่าจากการ ประสบการณ์ของชาวนาที่ได้ สอบถามนะครับหรือว่าได้เก็บข้อมูลมาเนี่ย ตอนแรกว่าจัสมิน20นี่ จะมาแรงแต่หลังๆจะเป็นจัสมินเบอร์5 จัสมินเบอร์ 5 ก็คือตัวนี้ จากข้อมูลของชาวนาก็คือจะไม่ค่อยมีโรคนะครับ จะไม่ค่อยมีโรคก็จะมีนิดๆหน่อยๆพวกเรื่องหนอนพวกอะไรเนี่ย แต่เรื่องพวกโรคราอะไรเนี่ย หรือพวก เพลี้ยอะไรนี่ก็ค่อนข้างต้านทานนะครับ แล้วตัวนี้ให้ผลผลิตสูงด้วย เบอร์ 5 ก็คือถ้าหนาวเนี่ยยิ่งอากาศหนาวเย็นๆ ก็ไม่หนาวมากนะครับช่วงเย็นๆคืออากาศหนาวปกติแหละมันจะไม่หนาวถึง แบบว่าต่ำกว่า10อย่างนี้ก็จะหนักหน่อยนะครับ ถ้าอยู่หนาวที่อยู่20องศาเงี้ย15 16 18องศาประมาณนี้ก็จะ ตัวนี้ให้ผลผลิตสูงครับ ให้ผลผลิตสูงก็คือ ปลูกง่ายเกิดนาแหละ แล้วก็ทนโรคอีกอย่างคือถ้าไปปลูกช่วงเนี้ย ถ้าเทียบกับ85นะครับ ถ้าเราเล่นกันยาเนี่ยช่วงลงกันยาเนี่ย ตัวนี้คือจะได้เปรียบคือช่วงเข้าอายุมันจะเก็บเกี่ยวเร็วก็คือตัวจัสมินเบอร์5เนี่ยอยู่ประมาณ93ถึง97วันอยู่ประมาณนี้โดยประมาณครับ ก็คือเป็นข้าวอายุสั้นจะ ถ้านับไปกันยาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาก็ยังไม่หนาวมากนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เปรียบนะครับตัวจัสมิน เบอร์5เบอร์20ก็ลองกันมานะครับ แต่ทีนี้ดังนั้นถ้าจะเอามาเปรียบเทียบในเรื่องของพวกเวลาเอาไปขายเนี่ยพวกโรงสีก็จะตีนะครับพวกจัสมินเมล็ดมันสั้น โรงสีส่วนมากจะตีเมล็ดสั้นอยู่แล้ว เมล็ดสั้นแล้วก็มันก็จะขายได้ ต่ำบางทีก็ถูกหักไปเลยได้300-400บางโรงสีนะครับบางพื้นที่นะครับอันนี้ ก็ส่วนมากก็จะมีปัญหาเรื่องการขายนะครับแต่ว่าพวก ทุกอย่างดีหมดนะครับอันนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ครับข้อมูลนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ